เดือนหน้าคือไตรมาสที่ 4 จะเป็นช่วงจังหวะที่การเมืองจะเข้าสู่การประกาศนโยบายของรัฐบาลใหม่เพื่อจะเข้ามาบริหารประเทศ ซึ่งขณะนี้ก็ตกอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างชะงักงันครับ เพราะว่าคณะรัฐมนตรีใหม่ ถึงแม้ว่าจะสามารถผ่านการตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติจริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริตได้ แต่ว่าไม่มีอะไรวัดประสิทธิภาพได้ครับ จริยธรรมวัดได้จากประวัติ ความซื่อสัตย์สุจริตดูจากผลงานที่ผ่านมา แต่ประสิทธิภาพนั้นมันวัดกันด้วยงานที่มอบหมายให้ งานที่มอบหมายให้ไม่ตรงกับความรู้ประสบการณ์ความสามารถก็จะล้มเหลว และกว่าเราจะรู้ว่าล้มเหลวมันก็ช้าไปแล้วครับ เพราะว่าเอางบประมาณของประเทศชาติไปใช้ในทางที่ผิดหรือทางที่ฉ้อฉลได้ซ้ำไปสำหรับในบางกรณี การเมืองช่วงนี้หลังจากประชาธิปัตย์ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาล และก็ได้ตำแหน่งที่นั่ง2ที่นั่งรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วย ภาพของพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนี้ก็เลยตกอยู่ในสภาพที่งอนแง่นพอสมควร เพราะว่า กลายเป็นว่าประชาชนโดยเฉพาะชาวภาคใต้ที่ครั้งหนึ่งเคยถือว่าประชาธิปัตย์เป็นขวัญใจบัดนี้ผิดหวัง บอกว่าการที่ประชาธิปัตย์ยอมก้มหัวให้กับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะกับทักษิณชินวัตรนั้นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างยิ่ง บทบาทของประชาธิปัตย์ในแง่ของพรรคฝ่ายค้านมีโดดเด่นมาตลอดและในช่วงหลายปีที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลก็ได้พยายามทำหน้าที่แม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องแต่อย่างที่สุดก็มีการวางแนวทางเอาไว้สำหรับการบริหารที่ต้องตรวจสอบได้ บางครั้งประชาธิปัตย์มาเป็นรัฐบาลก็มี รอยตำหนิสปก 4-01 การบริหารประเทศที่เชื่องช้าในหลายเรื่องแต่ว่าในภาพรวมแล้วก็ยังเป็นพรรคที่ประชาชนตรวจสอบได้วิจารณ์ได้และต้องปรับตัวตามความต้องการของประชาชนแต่ว่าล่าสุดการแตก สลาย หรือการแตก ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพรรคประชาธิปัตย์โดยการแยกออกไป ของกลุ่มที่มีสส21 คน ไม่นับ4คนที่เป็นสส อาวุโสที่ไม่ยอมร่วมกันกับรัฐบาลนั้น ก็ นำไปสู่ความ จะเรียกว่าวิบัติก็ได้ในแง่ของความน่าเชื่อถือของพรรคประชาธิปัตย์ คุณชวนหลีกภัยในฐานะเป็นคนเก่าแก่ที่สุดคนหนึ่งของพรรคออกมายืนหยัดครับ เรียกว่าเป็น last man standing ก็ได้ ประกาศเลยครับว่าแม้จะเป็นคนสุดท้ายก็ยังจะยืนอยู่ตรงนี้คือไม่เห็นด้วยกับการไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยที่มีคุณทักษิณชินวัตรเป็นหัวหน้า เพราะว่าคุณชวนไปบอกกล่าวกับประชาชนชาวภาคใต้เอาไว้ ว่ายุคสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกและ นโยบายพรรคเพื่อไทยนั้นมีการเลือกปฏิบัติ เคยประกาศเอาไว้คุณทักษิณประกาศเอาไว้ก็มีหลักมีฐานนะครับ ว่าจังหวัดใดที่ไม่เลือกพรรคไทยรักไทยขณะนั้น งบประมาณพัฒนาก็จะไปช้า จังหวัดไหนที่ลงคะแนนให้กับพรรคก็จะได้เงินเร็ว นี่แหละครับเป็นตัวอย่างของการที่เป็นผู้นำที่เลือกปฏิบัติเลือกเฉพาะคนที่ ลงคะแนนให้ตัวเอง คนที่มีความเห็นต่างคนที่เลือกพรรคอื่นนั้นเขาไม่ถือว่าเป็นประชาชนของเขา นี่คือสิ่งที่คุณชวนบอกรับไม่ได้เลยได้รณรงค์เรื่องนี้มาตลอดแต่ว่าแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์ที่สามารถเข้าไปยึด กรรมการบริหารได้ กลายเป็นว่า ตัดช่องน้อยแต่พอตัว ไปร่วมกันกับพรรค เพื่อไทย จนทำให้เกิดกลายเป็นการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดรุนแรงระหว่างกลุ่มคุณชวนหลีกภัย คุณบัญญัติบรรทัดฐาน คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คุณสรรเพชญ ซึ่งเป็นสส ของคน รุ่นกลางๆก็ว่าได้ครับ คุณสรรเพชญบุญญามณี สี่คนบอกว่าไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากฝั่งของพรรคเพื่อไทยคนหนึ่ง คุณก่อแก้วพิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ที่บอกว่าการที่คุณชวนหลีกภัยเห็นต่างไม่ยอมให้ร่วมรวมไปถึงคุณบัญญัติและคุณจุรินทร์นั้นถือเป็นไม้แก่ดัดยาก ไม้แก่ดัดยากแปลว่าสิ้นหวังแล้ว ไม่สามารถที่จะมีความหวังกับคนแก่แล้ว ซึ่งนี่แหละครับเป็นความเข้าใจผิดอันใหญ่หลวงของคนในพรรค เพื่อไทยทีเดียว เพราะว่า คนอาวุโสในพรรคประชาธิปัตย์หรือคนอายุมากในสังคมไทยที่ยังมีจุดยืนที่ชัดเจน ที่ไม่ยอมที่จะให้เรื่องของการเมืองแบบวิปริตการเมืองน้ำเน่าในลักษณะที่ ใช้การต่อรองตัวเลขเป็นหลักโดยไม่คิดถึงหลักของความถูกต้องชอบธรรม ไม่พูดถึงนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน มีเป้าหมายอย่างเดียวก็คือการทำอย่างไรจึงจะเข้าสู่อำนาจรัฐเท่านั้น อย่างนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นคนอายุมากหรือคนอายุน้อยคนรุ่นใหม่ ต่างก็ยืนยันว่า เรื่องไม่ชอบมาพากลเช่นนี้การเมืองน้ำครำเช่นนี้การเมืองบ้านใหญ่การเมืองที่ใช้เงินการเมืองที่แลกการแบ่งเค้กกับการยกมือให้กลุ่มการเมืองนี้อยู่ในอำนาจนานที่สุดนั้นเป็นการเมืองที่รับไม่ได้เลย ฉะนั้นคุณชวนหลีกภัยจะสังเกตช่วงนี้ออกมายืนต้านกระแส อย่างหนัก และคุณชวนในวัย 86 ต้องถือว่า ไม่ยอมถอยครับ เพราะว่าเลือดเนื้อเชื้อไขของนักการเมืองอย่างคุณชวน และก็ไม่ยอมออกจากพรรคประชาธิปัตย์ด้วย ถือว่าพรรคมีขึ้นมีลงช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงขาลง จะทิ้งพรรคก็ไม่ได้ จะไปต้องยืนหยัดตรงนี้เพื่อยืนยันว่าอย่างน้อยที่สุดยังมีความ หวัง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ขอให้ถือว่าพรรคนี้เป็นพรรคที่เก่าแก่ที่สุด เคยเชื่อว่าเป็นพรรคที่เป็นสถาบันทางการเมือง เป็นตัวแทนของพรรคที่มีความคิดเสรีนิยมอย่างน้อยในช่วงหนึ่ง ช่วงหลังนี้นักการเมืองเข้าไปยึดได้กลุ่มหนึ่งและเป็นนักการเมืองที่ เล่นการเมืองแบบบ้านใหญ่ แบบแลกผลประโยชน์แลกเสียงกับเก้าอี้ รัฐมนตรี แม้ว่ากลุ่มของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนคุณเดชอิศขาวทองจะอ้างว่าการเข้าร่วมรัฐบาลนั้นเพื่อให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้เอาความขัดแย้งไปทิ้งเอาไว้ข้างหลังแต่ว่าเห็นชัดเจนครับว่านี่คือการแลก ผลประโยชน์กันและกัน มากกว่าจะมีแนวทางอะไรที่ประชาชนยังไม่รู้เลยครับถึงวันนี้ว่าที่ประชาธิปัตย์บอกว่าเข้าไปเพื่อจะไปช่วยพัฒนาประเทศนั้นไปทำอะไรนโยบายอะไรและกระทรวงที่ได้ รัฐมนตรี ที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนั้น คุณเฉลิมชัยเคยมีผลงานด้านนี้อย่างไร และที่คุณเดชอิศได้เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนั้นมีผลงานมีความสามารถจะไปทำอะไรให้กับคนไทยได้ ดังนั้น คำว่าไม้แก่ดัดยากจึงถูกโต้โดยอย่างน้อยที่สุดครับก็คนหนึ่งละ คุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราช ซึ่งก็เป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับคุณเฉลิมชัยนะครับแต่ก็คงรู้ตัวแหละครับว่าถ้าหากปล่อยให้คนในเพื่อไทยโจมตีคุณชวนได้อย่างนี้ศักดิ์ศรีของความเป็นประชาธิปัตย์ถึงแม้จะยอมต้อง ก้มหัวให้กับ พรรคเพื่อไทยไปร่วมกับเขาแต่ว่าไอ้ศักดิ์ศรีของความเป็นประชาธิปัตย์เนี่ยมันต้องมี คุณชัยชนะจะออกมาโต้คุณก่อแก้วที่มาบอกว่าคุณชวนคุณบัญญัติคุณจุรินทร์เนี่ยเป็นไม้แก่ดัดยาก บอกว่าการมีมารยาทในการร่วมรัฐบาลเราต้องไม่วิจารณ์กันเพราะทั้งสามท่านเป็นคนที่พรรคให้ความเคารพ ที่บอกว่าเป็นไม้แก่ดัดยากนั้นจริงๆทั้งสามคนเป็นไม้บรรทัดเหล็ก ไม้บรรทัดเหล็กที่มีความเที่ยงตรงในการทำงานอยู่ตลอดเวลา อยากจะฝากบอกนายก่อแก้วนี่คุณชัยชนะบอกว่าการวิพากษ์วิจารณ์ถึงบุคคลภายในพรรคอื่นต้องทบทวนและรู้จักมารยาทก่อนรวมถึงต้องศึกษาบุคคลเหล่านั้นให้ดีก่อน คุณชัยชนะบอกว่าที่เป็นเช่นนี้นักข่าวอยากรู้ว่าเป็นผลกระทบต่อการทำงานพรรคเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ในอนาคตหรือเปล่า คุณชัยชนะบอกมองว่าไม่เป็นปัญหาเมื่อเขาเทียบเชิญมาเราประชุมกันมีมติออกมาเช่นไรเราก็ยึดมติพรรคเป็นหลัก คิดว่าการทำงานร่วมกันในวันข้างหน้าไม่ยากแต่วันนี้ต้องทำความเข้าใจกันในบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจกัน คุณชัยชนะบอกทุกฝ่ายเรียกร้องว่าประเทศต้องหมดความขัดแย้งหากเรายังยึดติดยืนอยู่กับความขัดแย้งในอดีตประเทศก็เดินหน้าไม่ได้ คุณชัยชนะนี่ต้องตอบคำถามประชาชนจำนวนไม่น้อยนะครับคุณชัยชนะในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎร ว่าด้วยเรื่องความมั่นคงขึ้นไปตรวจ เกี่ยวกับตำรวจด้วยครับขึ้นไปตรวจชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจประหนึ่งว่าขึงขังมากจะไปตรวจดูว่าคุณทักษิณชินวัตรอยู่หรือเปล่ามีอะไรที่มันเป็นพิรุธหรือเปล่าขึ้นไปแต่ไม่เจออะไรเลยครับแล้วก็กลับมาให้สัมภาษณ์ร้อนแรงแต่ว่าจับมือใครดมไม่ได้ นี่ก็เป็นตัวอย่างนักการเมืองจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าคุณชัยชนะก็คงอยู่ระดับอายุกลางๆคนละครับ ฉะนั้นการจะมีอนาคตจะต้องสร้างศรัทธากับประชาชนการแสดงบทอะไรเพียงเพื่อเป็นข่าวหรือในกรณีนี้ที่เป็นส่วนหนึ่งของการที่อพยพไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยเพื่อต้องการเป็นรัฐบาลนั้นระวังครับว่าจะหมดศรัทธาของประชาชนในไม่ช้า คุณ ชัยชนะบอกนักข่าววันก่อนผมคิดว่าวันนี้อย่าพูดเรื่องสีเสื้อเลยวันนี้เมื่อประชาธิปัตย์ได้รับเทียบเชิญความจริงเทียบเชิญนี่คุณชวนบอกว่าเป็นเรื่องของการไปขอให้เขาเชิญมากกว่าแล้วก็เป็นเกมครับมีการถ่ายรูปจดหมายขีดเส้นใต้ พูดถึงว่าเห็นประชาธิปัตย์มีคนมีความรู้ความสามารถมีอุดมการณ์ทำงานกันได้นี่ ทุกคนอ่านแล้วก็หัวเราะครับเพราะว่าประเพณีการเมืองไม่เคยมีลักษณะนี้ แต่ว่าเนื่องจากไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ประชาธิปัตย์ก็ไม่ไว้วางใจเพื่อไทยหรอกครับว่าเชิญพูดเนี่ยให้สัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวเบี้ยวอีกเพราะว่าอาการเบี้ยวมันเกิดขึ้นกับหลายพรรคแล้วครับ อาการเบี้ยวของการไปดึงเอาสส6คนของพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ก็ทีหนึ่งละพรรคประชาธิปัตย์ ได้รับเชิญเช่นนี้จะเชื่อได้อย่างไรว่าหน้าที่สุดท้ายจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงถ้าหากการเจรจากับพลังประชารัฐ กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเกิดสามารถตกลงกันได้ไม่จำเป็นต้องมีประชาธิปัตย์ก็อาจจะเคลียร์ทิ้งในนาทีสุดท้ายแล้วอาจจะบอกว่าไม่เคยมีการคุยกันเลย เป็นการกล่าวอ้างของประชาธิปัตย์เองนี่หน้าแตกกันเลยครับแต่นี่แหละ เมื่อประชาธิปัตย์ไม่ไว้วางใจไม่รู้ว่าการเจรจาระหว่างเพื่อไทยกับ พลังประชารัฐนั้นไปถึงไหนท่ามกลางความขัดแย้งท่ามกลางข่าวของการแตกกันภายในระหว่างกลุ่มของบิ๊กป้อมกับกลุ่มของธรรมนัสเนี่ย ก็มีพรรคกล้าธรรมเข้ามาแทรกด้วยเนี่ยประชาธิปัตย์ก็ ใจ ไม่ค่อยนิ่ง แค่โทรศัพท์แค่ไปพบปะเจอกันไม่เชื่อ ต้องมีจดหมาย ฉะนั้นคุณต้องมีเทียบเชิญมาให้ดูว่ารักษาหน้าของประชาธิปัตย์พอทำส่งเทียบเชิญมาไม่พอครับต้องถ่ายรูปร่วมกันด้วยเลขาธิการสองพรรคนี้ต้องมายืนถ่ายด้วยกันนะครับเป็นหลักฐาน มีจดหมายด้วยและมีหนำซ้ำยังจะต้องมีการทำเป็นว่าเข้าประชุมคณะกรรมการบริหารและสสเอาละเขียนไว้ในข้อบังคับพรรคก็จริงแต่ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าเขาเตรียมกันมาเรียบร้อยแล้ว และที่น่าอับอาย ไม่น้อยไปกว่าการที่ต้องมีเทียบเชิญมาก็คือการแถลงข่าวหลังจากการประชุมกรรมการบริหารและสสพรรคและบอกว่ามีคะแนนเป็นเอกฉันท์ให้ไปร่วมและยังบอกระบุเลยว่าทางพรรคประชาธิปัตย์ได้เชิญให้คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนไปเป็นรัฐมนตรีของกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ ยากรธรรมชาติ และก็มีตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขให้กับคุณเดชอิศม์ด้วย ไม่เคยมีประเพณีที่ไหนในอดีต ที่การเชิญไปร่วมนั้นเสนอตำแหน่งแล้วให้แถลงข่าวด้วยว่าได้ตำแหน่งอะไร เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเขาจะรอให้นายกรัฐมนตรีทูลเกล้า โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาซะก่อน แล้วถึงจะรู้ว่าตำแหน่งอะไร แต่ความไม่ไว้วางใจระหว่างประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยนี่แหละครับ ที่ทำให้ต้องมีการมัดกันเอาไว้นะมัดกันเอาไว้ในที่สาธารณะเลย กลัวจะเบี้ยว นี่แหละครับ การเมืองลักษณะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ลักษณะยื่นหมูยื่นแมวนั้น เป็นเรื่องของการ ไม่ไว้วางใจอะไรกันทั้งสิ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็เลยยิ่งเป็นเรื่องที่วิปริตมากที่ การประกาศไปร่วมนั้นนำไปสู่การถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างเนืองนูนและรุนแรง จนกระทั่งว่าคุณชวนต้องเดินสายเลยนะครับ ไปออกรายการมากมายหลายรายการเพื่อยืนยัน ว่าคุณชวน แม้จะเคารพในมติพรรคให้ไปร่วม แต่ส่วนตัวขอยืนยันใช้เอกสิทธิ์ในความเป็นสสว่าไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งด้วยให้เหตุผลด้วยครับ ไม่ใช่ว่ามายืนหยัดแต่เพียงอย่างเดียวว่าไม่เอา ต้องการที่จะบอกด้วยว่า เมื่อไม่เห็นด้วยจะต้องชี้แจงแสดงเหตุผล และการแสดงเหตุผลนี่แหละครับ ที่ออกมาค่อนข้างชัดเจนเลย ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ เขาไม่ยอม คุณชวน จะเป็นหัวหอกในการต่อต้านยืนหยัดจนนาทีสุดท้าย ว่า เป็นเช่นนี้ใช่หรือไม่ นี่แหละครับ ดังนั้นเรากำลังจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในแวดวงการเมือง ที่จะเป็น last man standing อย่างคุณชวน ยืนหยัดจนคนสุดท้าย ก่อนหน้าพายุมายืนอยู่ตรงไหน หลังพายุผ่านไปคุณชวนก็ยืนยันว่าจะยืนอยู่ตรงนั้น ใครจะบอกว่าดื้อใครจะบอกว่าเป็นคนแก่ ไม้แก่ดัดยากใครจะบอกว่าเป็นคนล้าสมัยก็ตามที แต่การมีจุดยืนมีอุดมการณ์ทางการเมืองไม่เคยล้าสมัยครับ อาจจะไม่ทันกับการ ที่จะต่อรองไม่มีลูกไม้ ไม่มีเล่ห์เพทุบาย ไม่มีการวิ่งเต้น แต่ท้ายที่สุดสังคมใดจะอยู่ได้ กติกาการเมืองจะยั่งยืนประชาชนจะได้ประโยชน์สูงสุด นั่นคืออุดมการณ์ทางการเมือง นั่นคือการมีจุดยืนที่แน่วแน่ นั่นคือการไม่ถูกซื้อไปง่าย ๆ นั่นคือการไม่ทรยศหักหลังต่อสิ่งที่พูดกับประชาชน ไม่ได้อยู่ที่อายุ ไม่ได้อยู่ที่เป็นไม้แก่หรือไม้อ่อน คุณชวนบอกเลยครับว่าไม้แก่ที่บอกดัดยากนั้นถูกต้องแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นไม้แล้วไปเที่ยวดัดให้มันคดมันโค้ง ยิ่งอันตราย เป็นไม้ที่ ตรงวางตรงเดินสันหลังยืนกระดูกสันหลังยืนตรง ไม่คดเคี้ยว ไม่งอ ไม่งอมือ ไม่เป็น คนที่คดเคี้ยวเลี้ยวลด และนี่คือสิ่งที่กำลังจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่นำไปสู่การสร้างความปกติ และนี่แหละครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เราไปฟังดูบางช่วงบางตอนที่คุณชวนหลีกภัยพูดเอาไว้ครับ นี่คือบางส่วนครับที่คุณชวนหลีกภัยบอกกับผม ในการสนทนากันเมื่อ 3 วันก่อน ซึ่งต้องถือว่าเป็นการเปิดใจครั้งสำคัญของคุณชวนครับ และในภาวะที่การเมืองเป็นเช่นนี้พรรคประชาธิปัตย์กำลังตกอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงจะสูญพันธุ์มีคนเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับ ว่าถ้าหากเข้าไปครั้งนี้ ถึงแม้ว่ากลุ่มประชาธิปัตย์ที่นำโดยคุณเฉลิมชัยเข้าไปครั้งนี้จะบอกว่าดีขึ้นแน่ เพราะว่าได้เข้าไปทำงานให้ประชาชน ดีกว่าอยู่ฝ่ายค้าน ซึ่งไม่ได้งบประมาณไปช่วย แต่คนจำนวนไม่น้อยก็เชื่อว่าไม่ใช่เช่นนั้น ตรงกันข้าม มันจะกลายเป็นการทำลายความศรัทธาประชาชนต่อประชาธิปัตย์ครั้งใหญ่ทีเดียว ติดตามดูครับว่าใครถูกใครผิดกันแน่ แต่วันนี้คนชื่อชวนหลีกภัยเป็น last man standing ยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าพายุจะผ่านมาผ่านไปกี่ครั้งกี่หนก็ตาม